สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตอบคำถามนะคะ ลูกค้าจะถามว่าเนื้อสะดือบางลงนะคะ เนื้อสะดือขาดง่ายนะคะ เจาะมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็ยังขาดอยู่ดีเกิดจากสาเหตุอะไร มาค่ะ มาตอบสาเหตุกันหลักๆนะคะ มันมีหลายปัจจัยเลยนะ หนึ่งนะคะ ก็คือการนั่งนะคะ การกดทับของแผลนะคะ การใส่เสื้อผ้ารัดรูปนะคะ กดดันจิวตลอดเวลานะคะ เป็นสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่ทำให้สะดือบางลงจ้า สอง ใส่จิวห้อยๆระยะนะคะ ตั้งแต่เริ่มเจาะครั้งแรกเลย แล้วก็ใส่จิวมีน้ำหนักนะคะ จิวหนักนะคะ ถ่วงสะดือ เป็นแบบเหมือนถ่วงให้บางลงบางลงเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ สาม คนที่มีพุงมีเนื้อหน้าท้องนะคะ จะกดทับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งเลยที่ว่าสำหรับคนมีพุงมีหน้าท้อง เพราะเราจะนั่งปุ๊บนวดพอเข้าใจใช่ไหมฟิลนั่งท้องอ่ะแล้วเนื้อมันดันตัวจิวตลอดเวลานะคะ มันก็จะเป็นเสี่ยงแบบ ดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจ้า สี่ คนที่ไม่มีเนื้อสะดือดึงอ่าคนที่จับเนื้อสะดือแล้วไม่สามารถใช้มือเปล่าๆจับได้อะค่ะ ดึงเป็นเนื้อออกมาไม่สามารถแบบว่า เอาจิวไปใส่แล้วแบบว่ายืดหยุ่นได้ตามเนื้อสะดือหน้าท้องหน้าท้องเป็นลาบหน้าท้องตึงอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นคนที่เสี่ยงขาดง่ายมากๆ ห้า คนที่ใส่จิวสะดือก้านยาวต่อให้เป็นหมุดเล็กหรืออะไรก็ได้ที่ก้านยาวเกินไปนะคะ มันมีสิทธิ์เสี่ยงนะคะ เกี่ยวนู่นเกี่ยวนั่นเกี่ยวนี่ มันจะดันเนื้อออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนื้อถ่วงบางลงค่ะหกสี่หกแล้วหกแล้ว คนที่ ปล่อยไม่ดูแลแผล แผลอับชื้นตลอดเวลาหลังอาบน้ำไม่ได้ซับแผลให้แห้งนะคะ ไม่ได้ซับหมายถึงว่าหัวสะดือข้างบนนะ ต้องล้วงเข้าไปในรูสะดือด้วยนะคะ ซับให้สะอาดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ถึงแล้วก็ให้แห้งสนิทนะ ไม่ให้อับชื้นค่ะ เจ็ด เช็ดแผลบ่อยเกินไป การทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ดี แต่อยู่ในที่พอเหมาะพอควร ทำเวลา ก่อนนอนตอนเอ้ยก่อนนอนหนึ่งครั้ง ตื่นนอนหนึ่งครั้งอะไรเงี้ย ไม่ต้องไปยุ่งกับแผลมากค่ะ และก็คนที่ดึงจิวเล่น ดึงขึ้น ดึงลง ดึงขึ้น ดึงลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปยุ่งกับแผลบ่อยนะ ช่วงหลัง หลังจากเจาะ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกแนะนำเลยนะคะ แค่เช็ดทำความสะอาดให้ถึงนะคะ อย่าไปยุ่งกับแผลมากจ้า แล้วมีวิธีแก้วิธีรักษานะคะ จะเป็นแบบว่า วิธีแนะนำเบื้องต้นของ My First นะคะ ทางร้าน My First นะคะ ก็จะแนะนำเลยนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มเจาะแรกแรกแรกนะคะ แนะนำให้เจาะเป็นสแตนเลสกลมๆเรียบๆนะคะ หมุดกลมแบบนี้ อ่า จะเป็นหัวบอลบนล่างเล็กๆเท่ากัน ถ้าคนเจาะเริ่มแรกแนะนำก้านตัวนี้เด้อ ก้านไซส์ปกตินะคะ ไม่ต้องก้านยาวเกินนะคะ อันนี้สำหรับ คนที่เจาะเริ่มแรกๆ และแบบว่า เฮ้ย มันก็มีสิทธิ์เสี่ยงขาดอีกซี่ อะไรอย่างนี้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ไปเราเปลี่ยนจิวได้ กลับมาหาช่างเจาะเลย ถ้าเราไม่กล้าเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาใส่ซิลิโคนแบบนี้ เพราะก้านนางจะยืดหยุ่นได้ดีมากนะคะ นั่งหลังค่อมนั่งหลังงอใส่เสื้อผ้ารัดมันสามารถยืดหยุ่นได้ตามเนื้อสะดือของเราได้เลย เป็นจิวที่ดีเลยจ้า ซิลิโคนมีหลายรูปแบบนะคะ มีทั้งงานสีเรียบสีเข้มมีงานพลอยงานอะไรนะคะ แต่ก้านซิลิโคนจะมีขนาดเดียวเลย คือขนาดเฉพาะตัวก้านนะคะ สิบ มิลนะ เฉพาะตัวก้านสามารถยืดหยุ่นได้ดีมากนะคะ อ่า ไปต่อนะคะ คือ รักษา กินยาพารายาแก้อักเสบ ยาฆ่าเชื้อในช่วงหลังเจาะนะคะ สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ ทำพยายามทำยังไงก็ได้ให้แผลแห้งไวที่สุดนะคะ อ่า อย่าให้แผลนะคะ รู้สึกว่าแฉะ อับชื้น อะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลานานเกินนะคะ ปัจจัยที่สาม หลังอาบน้ำนะคะ หรือเราจะไปเล่นน้ำแช่น้ำนานๆ ลงน้ำสระว่ายน้ำไปแช่ทะเล หาปัตยากันน้ำนะคะ ปิดที่แผลไปเลยนะคะ หลีกเลี่ยงการโดนน้ำ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกจะดีมากนะคะ แผลจะแห้งไวให้แผลได้ฟื้นฟูและรักษาแผลได้ดีขึ้นนะคะ เช็ดทำความสะอาดแผลด้วยทิชชู่สะอาดซับให้แห้งนะคะ ทั้งด้านบนสะดือด้านในสะดือ ถ้าด้านในสะดือเราไม่กล้าเอานิ้วล้วงเข้าไปใช่ไหมบางทีกลัวแบบไปค้ำเนื้อ ใช้ cotton bud ปั่นหูค่ะล้วงๆซับให้แห้ง อืม หรือง่ายๆ ใครมีไดร์เป่าผมเป่าเย็นเป่าที่สะดือไปเลย แผลจะแห้งไวจ้า ต่อไป เสื้อผ้ารัดรูปจะเป็นเสื้อผ้าเล็กกงเลกกิ้งอะไรทุกอย่างที่มันรัดรูปนะคะ รัดเนื้อสะดือหน้าท้องตรงที่เราแผลที่เราเจาะมากเกินไป หลีกเลี่ยงไปเลยจ้า สัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ หรือ หนึ่ง เดือนไปเลย แต่ถ้าใครหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันจะต้องไปงาน ฉันจะต้องแต่งตัวสวยๆ ใส่ได้ค่ะ แล้วก็กลับมาใส่ เสื้อผ้าให้รู้สึกสบายนะคะ อย่าใส่แบบรัดๆทั้งวันนะคะ ระยะเวลาชั่วโมงหลายชั่วโมงเกินไปอย่างนี้ ระวัง การนั่งทำงาน นั่งอะไรทุกอย่างก็ได้เล่นโทรศัพท์โทรศัพท์ท่าเดียวนานๆในในท่ากดทับแบบเนี้ยนั่งเรื่อยๆแล้วพุงมันค้ำเนื้อตลอดนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงหน่อยค่ะ ให้พยายาม เราฝึกบุคลิกเราไปเลยนั่งหลังตรงค่ะเชิดๆนะคะ ให้หน้าท้องเราตึงให้ได้นะคะ พอนั่ง หลังค่อมหนังแบบเหมือนเนื้อตัวสะดือทับบ่อยๆ มันจะทำให้เสี่ยงขาดได้ ไปต่อ ลูกค้าบอกว่าโหอดใส่จิ๋วสวยๆเลยอะสิ ชอบแบบงานห้อยๆอ่ะ ชอบแบบโชว์อ่ะ อยากใส่เอวลอยโชว์อ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้นะ ทางร้านจะแนะนำว่าคุณลูกค้า เหมือนการใส่เสื้อผ้า วันนี้เราแต่งตัวสวย เราก็ใส่จิ๋วสะดือสวยๆโชว์ไป โชว์เอว ใส่เอวลงเอวลอย เราก็ใส่จิ๋วสะดืออลังการงานสร้างไปเลย งานห้อยไม่ห้อยงานหนักคุณลูกค้าใส่ไปก่อน หนึ่งถึงสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า สามสี่ ชั่วโมงเราไปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย ใส่บิกินงบิกินี่เราใส่ถ่ายไปก่อนเลยจ้ะ เสร็จแล้วนะคะ เราเปลี่ยนมาใส่เหมือนใส่ชุดนอน เราก็เหมือนเปลี่ยนใส่จิวสะดือค่ะ มาใส่เป็นก้านจิวซิลิโคนแบบนี้นะคะ เพื่อพักสะดือเพื่อรักษาแผล เน้นใส่ตัวเนี้ยมากกว่างาน ใหญ่ๆ ถ้างานใหญ่ๆเราไว้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยจ้า ลูกค้าบอกว่าแล้วไปให้ช่างเจาะใหม่นะคะ เจาะเนื้อลึกๆกว่าเดิมให้เต็มก้านไปเลย ให้หนาๆไปเลย ได้ไหมคะ มันก็ได้ค่ะ แต่จะบอกว่าแผลจะหายช้ามากเลยนะคะ แล้วก็มีสิทธิ์เสี่ยงเหมือนกันนะคะ พยายามเจาะให้กำลังดีนะคะ ไม่ลึกหนาเกินไปนะคะ เจาะพอดีจิวธรรมดาพอนะคะ เจาะหลายครั้งมากก็ยังเป็นอีก ทำตามทุกวิธีที่แม่ค้าแนะนำไปหมดแล้ว ก็ยังเป็นอีก คุณลูกค้าลองย้อนกลับไปเบื้องต้นดูนะ สาเหตุหลักๆอ่ะมันก็จะเป็นประมาณนี้ บางทีเราอาจจะแบบว่าเผลอเลยนิดนึงลืมนิดนึงนะคะ มันก็จะมีสิทธิ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าใครทำแบบถูกต้องเป๊ะตามแบบที่แม่ค้าแจ้งหมดเลย ยังเกิดสาเหตุนี้อยู่แปลว่าเนื้อสะดือไม่รับแล้ว เสียใจด้วยนะคะ โมเมนต์นี้นะคะ การใส่เสื้อเอวลอยโชว์จิ๋วสะดือของเราก็จะจบลงจ้า ก็คืออดเจาะอีกแล้วนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ว่าเป็นหนักๆนะคะ บ่อยๆนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้มีวิธีด้วยนะ ถ้าใครแบบอยากโชว์นะคะ สติกเกอร์ที่มันเป็นเพชรๆอะ ติดกาวอะค่ะ ทากาวที่ว่ามันติดขดตรงขดตา แปะไปที่เนื้อสะดือเลย อันนี้แบบ วิธีสายฝอแบบเจ็บไม่ต้องเจาะ เดี๋ยวทางร้านนะคะ จะแนะนำนะคะ ปักลิงก์ให้ แล้วก็ยังมีภาพต่อไปเรื่อยๆว่าจิวประมาณไหนที่ใส่รักษาแผลดี หรือว่าก้านซิลิโคนเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะครับ